อะไรบ้างลูก
อืม teacher เขาก็จะถามว่า ให้แนะนำตัว แล้วแนะนำตัวเสร็จเขาก็จะ
อินเตอร์แนะนำถึงไหน
แนะนำถึง เอ่มถึงอันเนี้ยถึงอายุ
แล้วอื่นไม่แนะนำเหรอ
เขาไม่ให้แนะนำ
แล้วเขาเบรกไว้เหรอ
อืม
แล้วไงอีก
แล้วเขาก็จะถามเรื่อง โรงเรียนว่าเป็นยังไงบ้าง
โรงเรียนใครโรงเรียนเก่าหรือโรงเรียนใหม่
โรงเรียนเก่าเขาเหมือนถามเหมือนแบบสัมภาษณ์
อ่า
ไทยที่เป็นภาษาอังกฤษอะเหมือนที่เราไปสัมภาษณ์อะ อย่างนั้นแหละ
สัมภาษณ์ที่ไหน เออแล้วแล้วเธอตอบได้ไหม
สัมภาษณ์ที่โรงเรียน ได้
ทุกข้อ
ง่ายมาก
เหรอแล้วเรามีที่ครูที่ครูที่ครูสอนมาได้ใช้ไหม
ใช้
ทุกข้อเลย
ใช่
เช่นหนึ่งหนึ่งเขาถามว่าไง
เขาก็ให้แนะนำตัวว่าชื่ออะไรก็ตอบไปว่า My name is วีวิทพันดี You can call me Inter for short อย่างเงี้ย
สอง
แล้วหนูก็บอกว่า หนูก็บอกอายุไปด้วย I am ten years old
อืม
แล้วก็บอก หนูก็บอกว่า in old school I study in อนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี school
อืม สาม
แล้วเขาก็ให้ แล้วเขาก็จะถาม
ถามว่า
ถามว่า ว่าอันเนี้ย อะไรนะ คำถามแรกที่เขาถามเขาก็จะถามว่า เออเพื่อนสนิทแหละ
อืมเพื่อนสนิทที่ไหนที่นี่หรือที่นู่น
ที่นู่น
อ่าเธอตอบว่า
โรงเรียนก็บอกว่าอาร์ต
อ่า แล้วสอง สามสี่เอ่อเพื่อนสนิทแล้วก็
เพื่อนสนิทแล้วก็ ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
เธอตอบว่า
เป็นโรงเรียนที่ดี เป็นโรงเรียนที่ดี แล้วก็อันนี้ โรงเรียนที่ดีแล้วมีแต่คนชอบเรียน
อืม
อืม
ต่อไป
ต่อไปก็เขาก็จะถามเรื่องอาหารที่ชอบกินหนูก็บอกว่าพิซซ่าหนูก็แล้วเขาก็ถามว่า กินเท่าไหร่ต่อครั้งหนูก็บอกไปว่าหนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง
แล้วก็
เขาก็จะถามชื่อเล่นใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรละหมดแล้ว
เขาไม่ถามว่าทำไมถึงอยากมาเรียนที่นี่ไม่ถามเหรอ
ไม่ถาม
แค่นี้
อืม